เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro นะครับ Cefiro A สามสิบสอง ครับ อดีตรถหรูโฉมผู้นำเลยนะครับ คันนี้ก็อดีตราคาเป็นล้านเช่นกันนะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ น้ำมันล้วนครับ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนครบปกตินะครับ ภายในเดิมๆ เบาะหนังครับ เบาะก็มียับบ้างนะครับ ตอนนี้เรารีวิวดูรอบๆนอกก่อนครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ตอนนี้ดูสีภายนอกก่อนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็น มีวิทยุครับ Sony ล้อแม็กนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ สีโดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ รถอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ขับใช้งานได้ปกติ ตัวถังสวยๆ ไม่มีชนหนักนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพฤศจิกาหกห้านะครับ ก็ยังไม่ขาดนะครับ พฤศจิกาหกห้าครับ เบาะตามรูปนี้นะครับ เป็นเบาะหนังครับ มียับบ้างนะครับ ยับตามรูปนี้นะครับ ถ้าอยากให้สวยก็ไปหุ้มเอานิดนึงนะครับ ก็สวยวิ่งกันใหม่เลย แผง control แผงประตู ห้องโดยสาร สวยงามสะอาดสะอ้านครับ ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรม มีติแค่เบาะนี่นะครับ ด้านภายในนะครับ มีติแค่เบาะยับ เกียร์ออโต้ครับ ตัวรถกว้างนั่งสบายครับ เครื่องแรง ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคามอไซค์เลยทีเดียวนะครับ ก็ราคานี้ก็ถือว่าถูกกว่าหน้าเต็นท์กันอีกเช่นเคยครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้เขาตัดกับแผงลายไม้นะครับ สไตล์ วี พี เลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ